ค่ะ มาดูภาพบรรยากาศของควันหลงกับประเพณีทำบุญทอดกฐินกันบ้างนะคะ พุทธศาสนิกชนค่ะ ในพื้นที่ของจังหวัดยะลานะคะ เนืองแน่นมากๆ เลยค่ะ ร่วมกันทำบุญกฐินสามัคคีมหากุศลนะคะ สมทบทุนบูรณะเสนาสนะที่วัดบาละ ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลาค่ะ นางสาวมาสุภา นาคสิงห์ ผู้อำนวยการสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ได้เป็นผู้แทนนางมุจรินทร์ ทองนวล ผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขต 6 สงขลา พร้อมด้วยบุคลากรสถานีโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดยะลา ร่วมเป็นเจ้าภาพกฐินสามัคคี ร่วมกับส่วนราชการ หน่วยงาน โรงเรียนภาคเอกชน ทั้งหมด 13 หน่วยงานในพื้นที่จังหวัดยะลาค่ะ ทอดถวายที่วัดบาละ ตำบลบาละ อำเภอกาบัง จังหวัดยะลานะคะ ก็เพื่อรวบรวมจตุปัจจัยสมทบทุนในการบูรณะเสนาสนะอุโบสถ ศาลาการเปรียญ และกุฏิที่พักของพระภิกษุสงฆ์สามเณรค่ะ ซึ่งได้ก่อสร้างมานาน ขณะนี้นะคะก็ได้ชำรุดทรุดโทรมไปตามกาลเวลา ให้กลับคืนสภาพเป็นสถานที่สมควรแก่การบำเพ็ญกุศลสืบต่อไป อีกทั้งค่ะยังเป็นการอนุรักษ์ สืบสานขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และเป็นการส่งเสริมการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนา สร้างความรักความสามัคคีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ โดยมีพระครูโสตถิธีรคุณ เจ้าคณะอำเภอเทพา ประธานฝ่ายสงฆ์ นายอภิรัตน์ สุขสมกิจ ผู้แทน กอรมน จังหวัดยะลา ประธานฝ่ายฆราวาสค่ะ สำหรับปัจจัยที่รวบรวมได้จากการบริวารกฐินนะคะ ผู้มีจิตศรัทธาก็ได้ร่วมบุญทอดกฐินสามัคคีในครั้งนี้ค่ะ มียอดรวมอย่างไม่เป็นทางการจำนวน 546,615 บาท โดยทางวัดบาละค่ะ ก็จะนำไปสมทบทุนในการบูรณะวัดต่อไปอีกด้วย